สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ลงมาในบ่อ มาดูเจ๊ปลูกผักบุ้งกันนะครับ ครับและสำหรับการปลูกผักบุ้ง แบบนี้นะครับก็คือหยิบมาแล้วก็นำท่อนพันธุ์ฟาดลงไปแบบนี้นะครับก็เป็นการปลูกแบบ ที่เราจะมั่นใจได้นะครับว่า หลังจากที่เราปลูกไปสามสี่
ว่าทำอะไรนะไล่เหรอ
วันจะไม่มีฝนเกิดขึ้นนะครับก็เลย ใช้วิธีการฟาดลงไปแบบนี้ครับ ครับการฟาดลงไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆนึกนึกออกใช่ไหมครับเจ๊จะหยิบฟาดไปประมาณสามต้นสามต้นหรือสองต้นอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าหากว่าเราใช้วิธีเหยียบ
ลอง
อย่างน้อยนะครับบนดินเลนแบบนี้ผักบุ้งจะต้องจะต้องจมหายลงไปในดินครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งนี้ก็จะประมาณสามสิบเซนนะครับเพราะว่าผักบุ้งผมตัดไว้ประมาณ หกสิบเซนนะครับประมาณนะครับประมาณหกสิบเซนผักบุ้งก็จะจมลงไปในดินเสียหายนะครับทำให้เปลืองท่อนพันธุ์ผักบุ้งและผมมั่นใจนะครับว่าการขึ้นและแตกของผักบุ้งจะดีสู้การฟาดลงไปแบบนี้ไม่ได้นะครับครับและหลังจากที่ผมปลูกเสร็จไปแล้วนะครับพรุ่งในวันถัดไปนะครับถ้ามีนก หรืออะไรมาหาหอยหาปลาหาปูกินนะครับผมเองจะไม่ไล่เขานะครับจะปล่อยให้เขามาช่วยย่ำผักบุ้งให้จมลงไปในดินเลนอีกนิดๆนะครับเพราะว่านกตัวน้ำหนักไม่มากนะครับให้นกช่วยย่ำลงไปอีก นะครับก็เป็นวิธีการปลูกที่ผมเคย รู้เคยผมคิดว่าเป็นวิธีปลูกที่ได้ผลดีนะครับและแตกดีด้วยนะครับและไม่สิ้นปันเอ่อไม่สิ้นเปลืองท่อนพันธุ์ผักบุ้งด้วยนะครับเพราะว่า มีสิบข้อก็ติดสิบข้อมีห้าข้อก็ติดห้าข้อแต่ถ้าผักบุ้งที่ฟาดลงไปมีหกข้อเจ็ดข้อก็จะหายไปหนึ่งไปครึ่งหนึ่งนะครับนั่นก็คือการจมดินเพราะว่าการเหยียบของเรานะครับ
ปลูกให้เหมือนกับไปโกรธใครมา
เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ชอบและไม่นิยมการปลูกผักบุ้งแบบเหยียบลงไปนะครับ และผมจะไปใช้วิธีการ
เออ
ฉีดยาฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนงในช่วงที่ดินแห้งแล้วนะครับครับและหลังจากปลูกเสร็จแล้วนะครับวันพรุ่งนี้ถัดไปผมเองก็จะฉีดยาคุมหญ้านะครับการฉีดยาคุมหญ้าเราก็ฉีด
เออมีน้ำต้องแตะหน่อย ปลูกปลูกให้เหมือนกับว่าโกรธใครมาเนี่ย
ทับลงไปบนผักบุ้งนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าผักบุ้งจะเสียหายนะครับ ครับและหลังจากที่ หลังจากปลูกไปแล้วครับพรุ่งนี้ฉีดยาคุม
เห็นถ้ามันมันทับต้องคอยยก
และเราก็จะตากดินแห้งแบบนี้นะครับอย่างน้อย เอ่อ สามถึงสี่อาทิตย์นะครับหรือบางคน จะรีบหน่อยก็ สองถึงสาม อาทิตย์ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมเองจะใช้ตากดินให้แห้งประมาณสามถึงสี่อาทิตย์แล้วผมจึงจะค่อยๆเริ่มทยอย
หกแถวเนี่ยสองแพรพอมะ คิดว่าพอมะทางนู้นอ่ะ
สูบน้ำใส่เข้าไปนะครับและค่อยๆเพิ่มปริมาณน้ำจนเกือบถึงหัวเข่าครับ
ถ้าหกแถวสองแพรพอเนี่ยน่าจะพอ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูเจ๊และน้องนาตัดผักกันนะครับ ครับผมเองก็ขอให้น้องนาและเจ๊เป็นผู้ เล่าเรื่องในการตัดผักไปส่วนตัวผมเองนั้น ขออนุญาตใช้คลิปนี้นะครับ มาตอบคำถามผู้ติดตามรายใหม่ๆของผมหลายๆท่านนะครับ ที่ถามเข้ามาว่าทำไมผักบุ้งสวนของผมนั้นถึงได้ยอดขาวอวบใหญ่ และของเขาทำไมยอดเล็กนะครับ ก็ทั้งๆที่เป็นผักบุ้งสายพันธุ์เดียวกันนะครับ ครับผมเองก็เชื่อแบบนี้นะครับ หลายๆคนที่ถามเข้ามาส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ ก็จะมีประมาณอาทิตย์สิบวันสิบกว่าวันใส่น้ำกันแล้ว ซึ่งยังเป็นผักบุ้งแถวเล็กๆ ถ้าเพื่อนๆและผู้ติดตามของผมย้อนกลับไปดูคลิปผมนะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ผักบุ้งเขาเลื้อยออกไปเกือบชนกันนะครับ หมายถึง ผักบุ้งมีสองแถวตรงกลางที่เจ๊กำลังหยิบยอดตัดนะครับ กับอีกแถบหนึ่งนะครับเลื้อยมาแทบจะชนกัน นั่นก็จะประมาณสัก สามอาทิตย์นะครับ ประมาณสามอาทิตย์ขึ้นไป นะครับ ผมถึงจะเริ่มใส่น้ำแต่หลายๆคนที่ทำกันนะครับ พอแตกตั้งพุ่มยังไม่ทันเลื้อยมียอดก็ใส่น้ำกันเข้าไปแล้วครับ การการที่เราทำแบบนี้นะครับ ผักบุ้งรากของเขายังไม่แข็งแรงแน่นอนนะครับ เราใส่ละใส่น้ำเข้าไปนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆนึกตามผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะผักบุ้งเราปลูกอยู่บนดินก็จริง แต่หลังจากที่ปลูกเสร็จแล้วเรา จะ ใส่น้ำเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้น ผักบุ้งจะมีรากเฉพาะยอดที่เรา ปลูกลงไปนั้นไม่ได้นะครับ ผักบุ้งเขาจะต้องมีรากเกาะดิน เยอะนะครับ โดยเฉพาะแขนงที่เราปลูกไปแล้วเขาจะแตกแขนงขึ้นมา และเขาจะเลื้อยไปด้านข้างนั่นแหละครับ คือ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ ผักบุ้งเขาจะมีรากให้เกาะดินมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมเองจะใช้ การตากดินให้แห้งอย่างน้อยสักสามอาทิตย์ นะครับ อย่างน้อยๆสามอาทิตย์ถึงสี่อาทิตย์ ผมถึงจะค่อยๆเริ่มทยอยใส่น้ำเข้าไป พอดินแฉะๆนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าน้ำพอท่วมหลังเท้านะครับ ผมก็จะทิ้งไว้แบบนั้นก่อนนะครับ ทิ้งไว้ทำไมล่ะครับ ทิ้งไว้เพื่อล่อให้รากของผักบุ้งออกมา ทำไมถึงถึงได้ใช้คำว่าล่อให้รากของผักบุ้งออกมา นั่นก็คือผักบุ้งที่เราตากดินแห้งๆ นะครับ ผักบุ้งเขาก็อยู่ เจริญเติบโตบนดินที่แห้งๆ พูดง่ายๆว่าเจริญเติบโตบน แผ่นดินอย่างทุรกันดารนะครับ พอเขามาเจอน้ำนิดหน่อยนะครับ น้ำพอท่วมหลังเท้าเรา ผักบุ้งเขาจะเร่ง การหาอาหารนะครับ เขาก็จึงแตกราก นะครับ ในระหว่างก่อนที่เราจะใส่น้ำนะครับ เราก็จะใส่ปุ๋ยเออขอโทษครับ เราจะฉีดยาฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนงก่อนด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะใส่น้ำพอใส่น้ำเข้าไปปุ๊บ นะครับ ภายในหนึ่งอาทิตย์รากเขาจะแตกขาวและเกาะดินนะครับ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าผักบุ้งของผมนั้น มีระบบรากที่เกาะดินได้ดีฝ่าหลายๆท่านนะครับ ผมไม่ได้พูดทุกท่าน หลายๆท่านที่รีบขึ้นน้ำใส่เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นผักบุ้งที่ใส่น้ำไวๆรีบขึ้นน้ำรีบพูดง่ายๆว่ารีบจะตัด อันนั้นผักบุ้งเขาจะมีระบบรากที่แข็งแรงอยู่ไม่นาน ไม่นานเขาจะเป็นระบบเอ่อเป็นโรครากเน่าโคนเน่าหรือโคนหลุดจากดินนะครับ ซึ่งพอใส่ปุ๋ยเข้าไปผักบุ้งเขาก็ไม่กินปุ๋ย และความเค็มของปุ๋ยก็จะอยู่ตรงโคนของผักบุ้งนั่นแหละที่เราใส่ไป ครับความเค็มของปุ๋ยก็จะไปทำลายระบบรากของผักบุ้งที่เกาะดินไม่ดีหรือรากไม่แข็งแรงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆ ผมขอแนะนำให้ทุกคนที่ ปลูกผักบุ้งรอบใหม่แล้วเป็นรอบที่สองหรือที่สามหรือกำลังจะปลูกนะครับ ให้ลองตากดินให้แห้งอย่างของผมย้อนกลับไปดูจากคลิปของหลายๆของผมหลายๆคลิปได้นะครับว่าผมทำวิธีและขั้นตอนไว้อย่างไรนะครับ ครับผมเองก็พูดเรื่องนี้มายาวมากเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันซะก่อนนะครับผมเองก็มี ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เมตตาให้การสนับสนุน ในการทำคลิปของผมมาโดยตลอดนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมเองก็คงจะไม่มีอะไรตอบแทน ทุกๆท่านนะครับที่ให้การเมตตาครอบครัว ผักบุ้ง ครอบครัว ที่ เล็กๆที่กำลังสร้างครอบครัวอย่างของผมนะครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณและสิ่งที่ผมจะมอบให้และตอบแทนนั่นก็คือ ผมก็จะแบ่งปันความรู้ที่ผมมีอยู่บ้างน้อยนิดนะครับเพื่อเป็น แบ่งปันให้เพื่อนๆได้นำไปเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆในการปลูกผักบุ้งนะครับครับก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูการล้างผักกัน ครับก่อนอื่นผมต้องขอพูดก่อนนะครับว่า น้ำที่เราเห็น ในอ่างใหญ่นะครับที่ล้างผักนั้นเป็นน้ำประปาล้วนๆนะครับไม่ใช่ว่า เราจะ ใส่ยาอะไรลงไปไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ครับแต่ที่จะเห็นสีอาจจะมีคล้ำบ้างอะไรบ้างนะครับก็อาจจะเป็นเพราะยางของผักบุ้งแล้วก็คราบ ตะไคร่น้ำเศษผงเศษอะไรต่างๆที่ติดมาก็ในวันวันหนึ่งนะครับเพราะว่าเราล้างผักก็เกือบเกือบสองร้อยถุงนะครับก็อาจจะทำให้น้ำนั้น อาจจะเปลี่ยนสีไปบ้างนะครับ จากขาวใส อาจจะเป็นขุ่นๆคล้ำๆบ้างนะครับ แต่ว่าน้ำเราก็เติมอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ต้องกลัว และสำหรับผักบุ้งนั้นนะครับ เราก็จุ่มพอสดชื่นพอไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากนะครับ เพราะว่าผักบุ้งของเราขาวสวยสะอาดดีอยู่แล้วนะครับ ก็จุ่มพอ พอลงไปแบบที่เห็นในในภาพนะครับ ที่น้องๆก็ทำกันนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาก็จะเป็นการวางเรียง ขั้นตอนถัดไปนะครับ การวางเรียงก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ดูตามภาพได้เลยนะครับ นั่นก็คือ หง่ายขึ้นห้ากรัมแล้วเราก็จะคว่ำลงห้ากรัมแบบนี้ครับคว่ำลงห้ากรัมแบบนี้ นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ส่วนใบไหน มีการ แลบออกมาด้านหลังบ้าง เราก็จะ จับเด็ดหรือใช้นิ้วกดๆลงไปเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรมากมาย ครับการวางเรียงนั้น การล้างผักใส่ถุงครับ ขอโทษ ขอโทษด้วย การล้างผักใส่ถุงนั้นเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่จะทำให้ผักบุ้งที่สวยดีอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยและ มีระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนี้เองนะครับ เพราะหลังจากนี้ก็ไม่สามารถจะจะช่วยอะไรได้แล้วนะครับ ก็หลังจากที่คนมัดเขาตัดแล้วก็ส่งต่อมาให้ คนล้างนะครับ คนล้างก็จะช่วยเก็บ รายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เพราะว่าคนมัดเขาก็มัด ซ่อนใบได้ค่อนข้างเรียบเนียนสวยดีอยู่แล้วนะครับ ครับและสำหรับผักหนึ่งกรัมนั้นนะครับ ก็ จะมีด้วยกัน สิบเอ็ด สิบสอง ยอดนะครับ ก็ถือว่าเป็นผักที่สวยนะครับสำหรับช่วงผักอยู่ระหว่าง สิบเอ็ด สิบสอง ยอดนั้นถือว่าเป็นผักที่สวย ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไป ถ้าผักไม่สวยจะต้องอยู่ที่ ถ้าช่วงยอดใหญ่อยู่ที่สิบยอด ยี่สิบ ยอดต่อต่อหนึ่งกรัม ถ้าถ้าขนาดนั้นนะครับ เป็นผักบุ้งที่ไม่สวย เพราะว่าจะใบมากเยอะเกินไปนะครับ แต่แบบนี้จะเป็นยอดแหลมนะครับ ผักบุ้งจะอยู่ระหว่าง สิบเอ็ด สิบสอง หรืออาจจะถึง สิบสาม ยอด ถ้ายอดเล็กนะครับ น้องๆคนมัดเขาก็จะใส่เพิ่มขึ้นไปนะครับ ก็ไม่ได้มีขั้นตอนและวิธีอะไรมากมายนะครับ ครับผมเองก็ขอแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่กำลังปลูกผักบุ้งหรือ กำลังคิดที่อยากจะปลูกผักบุ้งนะครับ ว่าผักบุ้งนั้นถ้าสำหรับคนที่ยังไม่เคยเป็น ไม่เคยทำและไม่เคย เห็นเลย และเข้ามาทำครั้งแรกอาจจะยากสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เป็นนะครับ แต่ถ้าเราอดทนได้นะครับ ให้ผ่านไปสักหนึ่งรุ่นนะครับ หนึ่งรุ่น สองรุ่นก็จะดีและก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมคิดว่า คนเรา งานอะไรที่ยากจนเกินความสามารถของคนเรานั้นไม่มีอยู่จริงนะครับ ถ้าเราอดทนจริงๆครับ ถ้า เที่ยวแรกหรือรุ่นแรกที่เราลงมือทำอาจจะดูยากไปสักนิดหนึ่งครับ เพราะว่าเรายังไม่เป็นและยังไม่รู้เทคนิคการทำ แต่ถ้าหลังจากที่เรารู้และ รู้เทคนิคการทำผ่านไปหนึ่งรุ่นแล้วอะไรก็จะดีดีขึ้นมากเลยครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ